เมืองเดียว ใครจะรักใครใคร
สวัสดีครับพบกับผมนายณัฐพลแดงสวยวันนี้เราจะพาไปพบกับอาจารย์ที่เป็นเจ้าของลำตัดคณะรากไทย และเราได้ทราบถึงความเป็นมาของลำตัด ทำไมถึงก่อตั้งลำตัดคณะรากไทยและเสน่ห์ของลำตัด และตอนนี้ เราจะพาไปพบกับอาจารย์ที่เราจะมาสัมภาษณ์ได้เลยครับไปกันเลย
สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับอาจารย์สายรักบัวทองนะครับ ผู้ก่อตั้งคณะรากไทยสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
อ่าอาจารย์แนะนำตัวหน่อยครับ
ก็ชื่อแสนรักบัวทองนะครับ เป็นครูวิทยาชำนาญการพิเศษนะครับ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนเบญจมเทพอุทิศจังหวัดเพชรบุรีครับ
ครับอาจารย์ครับความเป็นมาของลำตัดเป็นมาไงครับ
ลำตัดเนี่ยครับก็จริงๆแล้วถ้าถามว่าลำตัดเกิดที่ไหนก็คือเกิดที่กรุงเทพนี่แหละครับ แต่เครื่องดนตรีที่ใช้ในการเล่นลำตัดนั้นก็คือกลองรำมนาซึ่งเป็นกลองที่ใช้เฉพาะการแสดงลำตัดเท่านั้น กลองนี้เนี่ยก็จะมีที่มาก็คือเริ่มมาจากทางปัตตานีนะครับ ก็ เป็นการสวดสรรเสริญของชาวอิสลามชาวมุสลิมนะครับ ก็จะใช้กลองอันเนี้ยในการใช้เป็นเครื่องประกอบจังหวะในการร้องสวดสรรเสริญ ทีนี้ในยุครัชกาลที่ห้าเนี่ยก็ได้มีการกวาดต้อนชาวปัตตานีเนี่ยขึ้นมาที่กรุงเทพนะครับ ส่วนหนึ่งก็ได้กวาดต้อนคนมุสลิมเนี่ยขึ้นมาด้วย คนมุสลิมก็นำกลองเนี่ย มาด้วยมาที่กรุงเทพด้วย และทีนี้ก็ยังคงเล่นสวดคงเล่นการสวดสรรเสริญของพระเจ้าของเขาอยู่ในชุมชนของกรุงเทพ แต่ทีนี้เมื่อมาอยู่ณจุดนี้แล้วก็อยากจะให้ ผู้ชมรอบๆเนี่ยรับรู้ด้วยเพราะตอนแรกจะใช้แต่พวกภาษามาลายูภาษาแขกซึ่งมันก็คนไทยคนคนภาคกลางก็จะไม่รู้เรื่อง ก็จะเริ่มมีการวิวัฒนาการค่อยๆเปลี่ยนไปก็เลยมีเริ่มมีภาษาเข้ามาแทรกนะครับพร้อมประกอบเสียงกลองแล้วค่อยๆเป็นการยืนนะครับเป็นการร้องว่าการร้องตอนแรกยังไม่ว่ากันก่อนร้อง พูดเรื่องนี้เรื่องนู้นกันก่อนพอตอนหลังเริ่มมีการปะทะปะคารมกันเข้าลักษณะของเพลงพื้นบ้านก็คือมีการปฏิภาคก็คือมีการโต้ตอบโต้กันระหว่างชายหญิงนั่นก็จึงเกิดเป็นคำว่าลำตัดของแท้ก็คือเกิดที่ที่ที่กรุงเทพนั่นแหละครับ
ครับ แล้วอาจารย์คิดยังไงกับการแสดงลำตัดครับ
ก็การแสดงลำตัดเนี่ยมันเป็นการแสดงที่มีเสน่ห์มันเป็นการแสดงที่โชว์ภาษา ในการแต่งลำตัดบทเนื้อลำตัดเนี่ยจะเป็นกลอนสิบหัวเดียวนะครับอันนี้ก็ถ้าลงรายละเอียดลึกๆนะแต่การใช้ภาษาของผู้แต่งหรือผู้ประพันธ์ไว้เนี่ยมันเป็นการภูมิปัญญาทางภาษาที่ คนสมัยใหม่ควรจะอนุรักษ์ไว้นะครับแล้วก็ นำแนวคิดโลกทัศน์ต่างๆที่ผู้แต่งเนี่ยเขาจะสอดแทรกเข้ามาให้เนื้อหาเนี่ยมันมีลักษณะการตอบโต้กันไปในลักษณะ อ่าจริงๆก็พูดเรื่องเพศแต่พูดเรื่องเพศยังไงให้ดูไม่น่าเกลียดให้ดูเข้ากับสังคมได้อันนี้แหละเพลงพื้นบ้านเนี่ยสามารถที่จะถ่ายทอดมาได้
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเพลงฉ่อยเพลงเรือเพลงอีแซวเพลงเกี่ยวข้าวหนึ่งในนั้นก็คือการแสดงลำตัดลำตัดเนี่ยจะเป็นเพลงใหญ่แล้วสามารถที่จะออกเป็นเพลงอื่นๆได้ก็คือในการแสดงลำตัดเนี่ยสามารถที่จะเล่นเพลงฉ่อยเพลงอีแซวเพลงเรือเพลงเกี่ยวข้าวแทรกเข้ามาได้ครับ
ครับแล้ววงของอาจารย์นี่เป็นอะไร
อ่าก็ตั้งกะที่มาครูมาบรรจุที่นี่พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับก็เริ่มก่อตั้งจากเด็กที่มีใจรักตอนแรกก็นำมาแสดงก่อนในวันภาษาไทยเล่นเพลงฉ่อยก่อนฉ่อยคล้ายๆณสามนะนะครับแล้วแล้วก็แสดงในวันภาษาไทยทีนี้เมื่องานวันภาษาไทยมันจบสิ้นลงแต่เด็กที่เราได้นำมาหัดเนี่ย ความสามารถเขาเกิดแล้วก็จึงเกิดเป็นกระบวนการว่าในอดีตเนี่ย ครูเป็นคนที่ชอบเพลงพื้นบ้านลำตัดมากอยู่แล้วก็ เลยนำเด็กชุดนั้นแหละมาฝึกลำตัดลำตัดมันไม่ได้ฝึกแค่เรื่องร้องอย่างเดียวมันต้องฝึกเรื่องกลองลำนาด้วยที่เป็นเอกลักษณ์ของลำตัดดังนั้นจึงต้องมีวงดังนั้นก็ชักชวนเด็กๆเข้ามาร่วมกันในที่สุดก็ทำเป็นวงลำตัดได้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันนี้ครับ
ครับแล้วอาจารย์มีจุดประสงค์อะไรก่อตั้งคณะรักไทยครับ
ก็นี่แหละครับอยากจะเอาอยากจะนำเด็กๆที่มีใจชื่นชอบความเป็นไทยเพลงพื้นบ้านรักในเสน่ห์ของความเป็นไทย เมื่อเขาหลงรักมาแล้วก็อยากจะนำมาให้เขาสืบทอดต่อไปด้วยนะครับสมัยครูเนี่ยครูชอบและครูก็ได้มาสืบทอดให้ลูกศิษย์ครูเด็กๆและต่อไปลูกศิษย์ครูเผื่อวันหน้าเขาจะไปเป็นนักแสดงเขาจะไปเป็นสายอาชีพไหนก็แล้วแต่ถ้าเขามีโอกาสได้นำเพลงพื้นบ้านไปสืบทอดต่ออันนี้ก็คือจุดประสงค์ของเราและเพื่อที่จะให้เพลงเนี่ยมันคงอยู่ต่อไปชั่วลูกชั่วหลานเท่าที่จะอยู่ได้ครับ
ครับแล้วอาจารย์อยากฝากอ่า คนรุ่นหลังเกี่ยวกับการแสดงลำตัดไหมครับ
ก็ เด็กรุ่นใหม่เนี่ยเกิดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับสังคมเริ่มเปลี่ยนไปเทคโนโลยีเริ่มเข้ามานะครับความเป็นไทยก็เริ่มล้าสมัยลงความน่าสนใจก็น้อยลงเด็กก็จะไปสนใจแต่ของใหม่ๆดังนั้นก็จึงจะฝากเด็กๆนะอย่างน้อยถึงไม่ได้แสดงนะครับถึงเด็กๆรุ่นใหม่ที่จะไม่ได้แสดงไม่ได้มาเล่นในเพลงพื้นบ้านต่างๆหรือลำตัดเนี่ยแต่อย่างน้อยถ้ามีโอกาสได้เห็นรุ่นพี่รุ่นพ่อแม่รุ่นใครเล่นลองแวะชมสักนิดหนึ่งลองพยายาม ฟังสักหน่อยหนึ่งเราอาจจะชอบก็ได้ขอแค่ดูไม่ต้องถึงกับต้องมาเล่นหรอกนะครับมาสืบทอดอะไรเนี่ยเพราะบางทีบางคนไม่ชอบไม่เป็นไรแต่ขอแค่ดูแค่คุณดู มันมันก็จะอยู่ต่อไปได้ ยาวยิ่งยืนนานแหละครับขอขอแค่ว่าให้เด็กรุ่นใหม่ลองหันมาดูบ้างจะไม่ต้องถึงกับเป็นชั่วโมงเป็นอะไรดูสักพักหนึ่งดูพอให้ได้รับรู้แค่นั้นก็ถือว่าเป็นการสืบทอดให้เพลงพื้นบ้านอยู่ต่อไปแล้วครับ
ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์สลับบัวทองนะครับที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับการแสดงลำตัดก็โอกาสหน้าเราอาจจะมาพบกันอีกนะครับ
ครับ ยินดีครับ
ก็ขอบคุณครับ
ครับ
ผ่านกอง
ครับตอนนี้วิดีโอที่รับชมอยู่นี้เป็นการแสดงลำตัดของคณะรากไทย
เอียงเสียงหวานโบพิน
ครับและการแสดงลำตัดนะครับ
ผ่านกองขาดจำ
เป็นการเล่นที่มีผู้แสดงเป็นชายและหญิงว่าเพลงร้องแก้กัน
สายัน
มีลูกคู่และรำมะนาประกอบ
สายัน ร้อนร้อนจะโผผิด
การเล่นลำตัดดัดแปลงมาจากการแสดงดิเกหรือจิเกของชาวมลายู ซึ่งเป็นการขับร้องเพลงสวดบูชาพระอัลเลาะห์ประกอบจังหวะรำมะนาของชาวมุสลิม ลำตัดเกิดขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ปัจจุบันนิยมเล่นกันมากทางภาคกลาง
สิโรราบกราบก้มยกก่อนประนมว่าหญิงชายพิพาทพจน์บทใดโปรดอย่าได้ถือสาผมเป็นลำตัดหาดเมื่อนี้ยังไม่ค่อยมีประสบการณ์ยังไม่เชี่ยวเชิงชาญขอทุกท่านโปรดเมตตาโปรดเมตตาปราณีนึกว่าเป็นพี่เป็นน้องตอนได้ตกบกพร่องท่านอย่าจ้องกล่าวหาท่านที่มาสนับสนุนขอขอพระคุณอีกสักครั้งกุมภารักเป็นเด็กรุ่นหลังชื่อยังไม่ดังก้องฟ้าอายุยังน้อยนิดพอคิดคิดให้นึกอายคำร้องไม่คมคายฟังแล้วไม่สู้ซ่า ไม่สู้ซ่าเหมือนเพลงสตริงที่ชายหญิงเขานิยมลำตัดไทยคงคืนคมหากท่านผู้ชมไม่ทัศนาท่านต้องช่วยสนับสนุน และค้ำจุนกันและกันหากมีน้ำใจให้ผมนั้นสักพันสองพันก็เชิญมา
ขอบคุณที่รับชมคลิปการแสดงลำตัดด้วยครับ ขอบคุณครับ
นอนไม่นอนมานา ครับเดี๋ยวขอเชิญคุณครูแสนรักขึ้นมาเลยนะครับ